คุณเคยสงสัยไหมว่า ปัญญาประดิษฐ์จะเปลี่ยนโลกของเราอย่างไรในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ หัวใจสำคัญของ AI คือการทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้และตัดสินใจได้คล้ายมนุษย์ โดยอาศัยหลักการ MachineLearning และ Deep Learning ที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียมวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อจดจำรูปแบบและสร้างผลลัพธ์ที่ซับซ้อนขึ้นมา ตัวอย่างเช่น เมื่อเราป้อนชุดข้อมูลภาษาเข้าไป โมเดล AI จะสามารถสร้างข้อความหรือตอบคำถามได้อย่างเป็นธรรมชาติ และแม่นยำภายในเวลาอันสั้น เสมือนกำลังโต้ตอบกับมนุษย์จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน AI กำลังปฏิวัติวงการต่างๆ ตั้งแต่การช่วยแพทย์วินิจฉัยโรค การพัฒนาวัคซีน การขับเคลื่อนรถยนต์ไร้คนขับ การสร้างสรรค์งานศิลปะ ไปจนถึงระบบแนะนำสินค้าส่วนบุคคลที่คุณใช้งานอยู่ทุกวัน อนาคตของ AI ไม่ได้จำกัดแค่การทำงานอัตโนมัติ แต่การยกระดับขีดความสามารถของมนุษย์ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ การวิจัยกำลังมุ่งสู่ Artificial General Intelligence หรือ เอ จี ไอ ที่มีสติปัญญาเทียบเท่ามนุษย์ ซึ่งจะนำมาซึ่งทั้งโอกาสมหาศาลและความท้าทายใหม่ๆ ที่เราต้องร่วมกันรับมือ นี่คือยุคที่ AI ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการมนุษยชาติ